หัวข้อ เก้าจุดสาม ครับ ระยะห่างนะครับ หัวข้อกอไก่ระยะห่างระหว่างจุดสองจุดคือ นะครับนะมันจะมีค่าเท่ากับพีทาโกรัส พีทาโกรัสของนะครับนะของระยะห่าง x นะครับกับระยะห่าง y ก็คือพูดง่ายๆก็คือเอาระยะห่าง x กำลังสองบวกระยะห่าง y กำลังสองถอด square root นะครับนะเก้าครับยกตัวหาระยะระหว่างจุด พี หนึ่ง ลบหนึ่งลบสองและ พี สอง สามลบสี่นะครับนะ การหาระยะระหว่างจุดสองจุดนะครับเอาคู่ลำดับ x มามองนะครับดูระยะห่าง ระหว่างลบหนึ่งกับสามมันจะมีศูนย์อยู่ตรงกลาง ตรงนี้หนึ่งหน่วยนะครับระยะห่าง ตรงนี้อีกสามหน่วยนะครับนะ ระยะห่างรวมนะครับของคู่ลำดับ x ตัวนี้ ก็คือสี่หน่วย จากนั้นดูคู่ลำดับ y ครับนะครับลบสี่กับลบสอง ซึ่งเรามองภาพตรงนี้ก็คือสองหน่วยนะครับสองหน่วย จากนั้นเอาสี่กับสองมาทำพีทาโกรัสกันนะครับนะพีทาโกรัส ก็คือพูดง่ายๆนะครับนะยกกำลังสอง บวกกันนะครับนะแล้วก็ถอด square root นะครับนะก็จะได้ระยะห่างทันที เอาสี่กับสองมายกกำลังสองบวกกันถอด square root นะครับหรือพูดง่ายก็คือพีทาโกรัสนั่นเอง square root สิบหกบวกสี่นะครับเท่ากับ square root ยี่สิบ ซึ่งก็เท่ากับสองคูณสองคูณห้า นะครับเหมือนกันสองตัวเอามาตัวหนึ่งได้สอง square root ห้านั่นเอง ในกรณีนี้นะครับเท่ากับ square root ยี่สิบหรือสอง square root ห้าหน่วยนั่นเองนั่นคือระยะห่าง ระหว่างจุดลบหนึ่งลบสองกับสามลบสี่ ต่อมาดูลองทำดูครับ จงทำให้เป็นผลสำเร็จครับข้อหนึ่ง หาระยะระหว่างจุดสองจุดที่กำหนดให้ต่อไปนี้ ลบสาม ห้ากับลบสองลบสี่ นะครับนะอันแรกนะครับนะ ลบสาม ห้านะครับลบสาม ห้านะครับนะกับ ลบสองลบสี่ เราดูตัวหน้าครับ x ห่างกันลบสองกับลบสามห่างกันหนึ่งหน่วย ห้ากับลบสี่ห่างกันทั้งหมดเก้าหน่วย นะครับนะจากนั้นทำพีทาโกรัสกัน ก็เท่ากับ square root หนึ่งกำลังสองบวกเก้ากำลังสอง square root หนึ่งบวกแปดสิบเอ็ดนะครับได้ square root แปดสิบสองนั่นเองนะครับเป็นคำตอบ ระยะห่างก็คือ square root แปดสิบสองชัดเจนนั่นเองนะครับ square root แปดสิบสอง ต่อมานะครับนะจงหาระยะห่างระหว่างจุดลบสอง สามกับหนึ่งลบห้า นะครับลบสอง สามกับหนึ่งลบห้า